การตลาดจาก
ขอเสร็จงานไวพอจบหกนาทีด้วยจบหกนาทีด้วย
คนเราพบกันนั้นเป็นเรื่องมหัศจรรย์ดีนะที่ฉันได้มาไขปริศนาถึงทำให้ฉันได้พบเธอและวันนี้ผมได้เผชิญกับองค์กรที่เป็นหน่วยปั้มดาวผมจะชนะเขาได้หรือไม่ถึงตัวผมจะเป็นเด็กแต่สมองผมนั้น อาจจะเด็กกว่า ชื่อของเขาคือ เจ้านนท์ <coughs> ขอขาดจังหวะความสุขกันสักครู่นะครับคือคลิปที่ทุกคนได้ชมไปเมื่อครู่นี้นะครับเป็นคลิปของ อี พี ที่หนึ่งครับไม่ใช่คลิปนี้นะส่วน อี พี สองที่นนท์ทำเนี่ยเจอเบื้องหลังที่ว่ามันค่อนข้าง dark นิดนึงแล้วก็เปิดเผยด้วยเพราะว่ามันจับโป๊ได้ซึ่งเป็นความผิดของเขานั่นแหละเอาล่ะครับนนท์ก็จะไม่ขอพูดอะไรมากนะครับอยากให้ทุกคนได้รับชมก่อนเดี๋ยวนนท์จะอธิบายไปช่วงกลางๆคลิปแล้วกันครับเพื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้ลองดูแล้วก็พิจารณาดูการกระทำพฤติกรรมของเขานะครับว่ามันสมควรหรือไม่อย่างไรครับ ขอเชิญชมครับ ตามปกตินะครับเวลาเราสุ่มทีมจากทั่วไปเนี่ยเราก็จะถามครับว่าเหลือตำแหน่งอะไรบ้างเล่นตำแหน่งอะไรบ้างครับก็จะทีมกันแต่วันนี้แบบ มั่นใจกันขนาดนั้นเลยแบบทีมตำแหน่งต้องครบแน่เลยแล้วนนท์ก็เช็คดูประวัตินะครับส่องดูเฮ้ย มันก็แบบอดีตกอเลียนแล้วก็สุพีมดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญดูจังหวะนี้นะครับ
กดเลย กดเลย กดกดกูใช้เสาเดิมได้ไหมวะเก้าตาจะโดนแบนปะ
เห็นปะ เอ้ย
ป่าว่าจะโดนปะผมว่าไม่น่าโดนนะเว้ยเพราะว่าใช้สูตรอะ
แล้ว
เห็นปะเห็นปะทุกคน
ไม่โดนหรอกมันน่าจะขึ้น
แต่ว่าผมใช้เสาเดิมอะเก้าตาและใช้สูตรอะป่าว่ามันจะโดนแบนไหมเมื่อวานผมใช้แพ้ไปยี่สิบตาเมื่อวานผมใช้แพ้ไปยี่สิบตา การเงี้ยใช้ยาวเลยดีอย่างเงี้ยและสามคนก็วนโดนแบนช่างมันไม่ใช่ดีเรา
ใช่
อืมชัด
การตลาดจาก
ขอเสร็จงานไวพอจบหกนาทีด้วย
เอ้ยป่าช่วยด้วยอีวีล่าเนี่ย
แล้วจังหวะนี้นวลจับไต่นะครับนวลก็เลยจะกดแวน
เอ้ยมันจะเล่นแวนนะเว้ย
โอ้โห
ฟังคำพูดเมื่อครู่ของเขาดีให้ดีนะครับแล้วก็ดูวิธีต่อมาเฮ้ย
กู
เห็นไหมครับ คือจะเป็นไปได้ไงถ้าว่าคนที่เล่นแวนเนี่ยไม่อยู่ห้องเดียวกับเขาแล้วก็ไม่ได้ยินที่เขากำลังจะบอกว่าเรากำลังจะกดแวน นนท์ขออธิบายส่วนที่นนท์บอกว่าจะเล่นแวนนะครับโดยว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยเขาเห็นฝั่งตรงข้ามเล่นแวนนะครับนนท์ก็เลยว่าเออจะดักทางเขาว่าตัวแวนเนี่ยมันสามารถจับบ้านไม่เร็วก็เลยตัดเกม
ซองเก่ากูหายไปไหนอะ
ไม่ได้ซื้อ
ซื้อย่อไปดูนั่งอยู่ข้างนอกกับพี่ชอยอยู่เลยเนี่ยอะไร
นั่งออกดูข้างนอกกับพี่พลอย
และด้วยนนท์จำได้นะครับว่าตาที่แล้วเนี่ยเออมีเพื่อนเราเล่นโจ๊กเกอร์ไปคนหนึ่งนนท์ก็เลยโอเคเปลี่ยนจำได้ละเพราะว่าอาจจะมีโอกาสชนะสูงกว่าเพราะว่าเพื่อนเราเคยเล่นโจ๊กเกอร์
เอาป่าป่าป่าเอ้ยป่ามันชุบผมในพุ่ม
แล้วใครที่กำลังดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วสงสัยว่าเขาจ้างจริงหรือเปล่าทุกคนฟังประโยคนี้ดีๆนะครับ
คืนเมื่อคืนอ่ะ ผมได้งานมา
ผมไม่จ้างป่า
เพราะว่าทางบ้านเว้ย บ้านมาจ้างงานผม บ้านไง
มันจ้างงานในไม้จากตัวแพ้สู่ผู้จ้างงาน
เออมันยังไม่แพ้เลย เปิดไมค์คุยกับกูก่อน
ใช่เหรอ
เออ ยังไม่แพ้เลยบอกเนี่ยพี่ใช่ไหมเนี่ยว่าพี่เข้ามาห้องแพ้เนี่ย
ด้วยความบังเอิญหรือว่าอะไรไม่ทราบนะครับทำให้เขาเนี่ยเล่นวูคองนะครับซึ่งนนท์ขอ spoil ไว้เลยนะครับว่าในเกมเนี่ยมีแกร็กและก็วูคองครับที่เป็นตัวโยน
ผู้บอกพี่พร้อมโอน ถ้าเกิดทำเสร็จไม่โดนแบนเดี๋ยวพี่จ้างต่อโอเคพี่วิ่งเลยโดนแบนสิบปีแบนสิบปีอ่ะ
เอางี้ซวยดิ
เกือบละ เกือบลั่นละ
เอาละครับตอนถึงตอนเปิดเกมนะครับเขาจังหวะนี้เขาได้ปิดไมค์ไปแล้วนะครับซึ่งประโยคเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าเกือบลั่นละไม่รู้ว่าจะเป็นเกือบลั่นเพราะว่าโป๊แตกหรือว่าอะไรไม่รู้ครับมาโฟกัสในเกมต่อหลังจากที่เคลียร์กลางมาได้นะครับนนท์ก็เลือกที่จะตัดฟาร์มเลยเพราะว่าดูสองคนเนี่ยครับสองคนเนี่ยเขาออกนนท์ก็เลยคิดว่าเออตาที่แล้วเนี่ยเราฟาร์มช้าหรือว่าแบบฟาร์มช้าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเล่นหรือว่าเขาไม่เล่นแต่เนี่ยเราดูชัดเจนเราก็เลยแบบเออรีบฟาร์มดีกว่าแต่ว่านนท์กำลังจะพิมพ์บอกเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเข้าใจผิดนะครับว่าเอ้ยเราโยนเกมหรือเปล่าเราไปตัดฟาร์มแต่ว่าไม่นะครับเราพยายามที่จะบอกแต่ว่านั่นแหละค่อยพิมพ์แล้วก็สิ่งที่นนท์อยากบอกทุกคนนะครับว่ากว่าที่นนท์จะเข้าห้องนี้ได้เนี่ยนนท์จะทำ อี พี สองนะครับนนท์ เชื่อมต่อ <laughs> ไม่เข้าหรอกคือนนท์อยากจะบอกนะครับว่าก่อนที่นนท์จะเข้าห้องนี้ได้เนี่ยนนท์ต้องพยายามมากครับเดี๋ยวนนท์จะโชว์ให้ดูนะครับว่านนท์เข้ายากยังไง หลังจากที่นนท์โดนเขาไปหนึ่งตานะครับนนท์ก็เลยจับจุดได้ว่าเขาเนี่ยจะเลือกจากชาโลครับนนท์ก็เลยพยายามหาแชทๆแล้วก็ดูคนที่น่าสงสัยสุดแล้วก็เป็นอดีตกอเลียด้วยอันนี้แบบแล้วก็วินสวยๆนะผมคิดว่าอาจจะตอบข้อคาใจของคนที่คอมเมนต์มา อี พี ที่แล้วนะครับว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ว่าเพจนี้เนี่ยนนท์คิดว่านนท์ลึกเกินไปนะครับเขาน่าจะเวทเข้าป่าแล้วเขาเล่นเยอะเลยตอนนี้เขาน่าจะเล่นโถมจริง แล้วก็หลังจากที่นนท์สังเกตดูภาพรวมแล้วนะครับนนท์คิดว่าเขาสวยมาก <laughs> คือนนท์คิดว่าเขาเนี่ยมีฝีมือระดับหนึ่งนะครับเช่นการฟาร์มหรือว่าการ เดินเกมเนี่ยก็พอใช้ได้เลยนะไม่ไม่ได้อยู่ดีเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงใช้วิธีนี้นะครับวิธีที่ ไม่ค่อยแบบเป็นที่นิยมสำหรับคนมีแบบเขาเรียกว่าอะไรคน มีจริยธรรมนะไม่รู้จะพูดใช้คำอะไรครับอาจจะเพราะแบบอยากให้มันจบเกมเลยหรือเปล่าว่าเขารับงานมาวันจังหวะนี้ก็เพื่อน มีหลายช็อตมากนะครับที่เราลุ้น ไม่รอดโอ้ยยากมากคือนนนขอ spoil เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยากกว่า อี พี ที่แล้วหลายเท่าเลยด้วยความที่ ดูดิ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ใจเย็นเพื่อนยิงคนบ้างก็ได้ ด้วยความที่ฮีโร่นะครับเราเสียเปรียบแล้วก็เพื่อนไม่ค่อยเข้าขากันเลยดูดิครับทุกคน
โถ่ไอ้สำรวย
อืม เป็นงานอยู่นะทำไปเล่นไปคือเขาโฟกัสแต่ป้อมนะครับเพราะว่าอยากจบเกมแล้วแหละนนท์ก็พยายาม save save แล้วก็เคลียร์ creep ไปนะครับว่าเขาคงจะไม่สนใจเราเท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่าเขานั้นโฟกัสแต่ป้อมนะครับตีแต่ป้อมนนท์ก็เลยเออเคลียร์ creep ดีกว่าจังหวะนี้เพื่อนเรานนท์ก็แอบเสือกครับว่าถ้าตามไปเนี่ยอาจจะโดนดักแน่นอนแต่ว่า เหมือนกับตาที่แล้วแหละครับใครก็งงครับว่าทำแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรจนเพื่อนยีน่านะครับเราก็เลยถามนนท์ก็เลยพยายามแบบอ่ะพูดตรงไปเลยว่ามันเป็นปั๊มดาวไอ้ปั๊มแรงครับก็เลยยื้อไว้ก็พอมันก็ต้องให้กำลังใจกันไปแบบนี้แหละเนาะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเราหลักฐานก็มีและสำคัญนำกว่าคลิปนี้นนจะออนนะครับกว่านนจะเสร็จ <laughs> ทุกคนก็มันก็คงจะช้าไปแล้วก็ใครที่รับชมคลิปนี้นะครับก็ขอคอมเมนต์แล้วก็อืม ให้สองคนนี้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักการงานแล้วก็ขยันหมั่นเพียรในการทำงานมาปุ๊บไม่เหมือนเราที่เล่นเกมไปวันๆมาดิแวนเอาปะลูกจะอืมรัดก็ไม่ได้โอ้โห ใครจะไปไหวอ่ะมีทั้งเอเนเต้แล้วก็ตัวของลิเดียนานะครับตัวแบบโป๊กนนก็ไม่รู้จะเคลียร์ไงด้วยความเป็นโจ๊กเกอร์มันแพ้ทางอยู่แล้ว ก็พยายามภาวนาแล้ว ไม่ไม่ใช่ครับหมายถึงภาวนาให้ทีมเราเนี่ยได้เล่นดียกเว้นอืมอ่ะโอเคไม่ต้องสนใจครับโฟกัสเกมต่อคิดว่าเป็นสีสันชีวิตไปแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยก็โฟกัสเกมดีนะครับพยายามแบกแล้วก็อืม พยายามทำเกมนะครับไม่ยอมแพ้แหละสวยดีดีมากนุ่นเห็นเขาเข้าป่านะครับนุ่นคิดว่าจะอยู่ในพุ่มนี้แต่ว่าเขาแบบไปพุ่มนึงละไม่เป็นไรช็อตต่อไปนี้ก็กึ่งๆโยนนะครับแต่ว่านุ่นแบบหมั่นไส้แบบอยากได้สักตัวจังแบบอืมชอบนักใช่ไหมแบบอันนี้ส่วนตัวนะครับอาจจะแบบดีนะที่ทีมเขาไม่ดักนะครับเพราะว่านนมีสิทธิ์จะไม่รอดจังหวะนี้นนก็แบบพยายามแยกเล่นกับเพื่อนนะครับแบบไม่ใช่แยกแต่เล่นตัว พยายามใช้ทุก skill นะครับแต่ว่าอืมไม่โดน จะตายไปนี้นนกดแข็งทันนะครับ skill หนึ่งก็ไม่โดนอีกแต่ว่าเน้นสนใส่อย่างหนึ่งครับก็คือ คืออะไรเนี่ย <laughs> อาจจะว่าในเกมนี้หน่อยนะครับไม่เป็นไรครับฟาร์มต่อไปนนคิดว่าเราทำต่อไปแบบนี้เนี่ยอาจจะมีหวังอยู่อาจจะนะครับอาจจะแต่เป็นไรเรื่องดาวแล้วก็ตัดไปก่อนนะครับเราเอาแค่ว่าเราเล่นสนุกให้เต็มที่แล้วกันคือเคยคิดว่า นี่ก็ขยันยิงเลยกัน <laughs> คิดว่าเป็น challenge นะครับชีวิตเราเผื่ออาจจะแบบว่าเออเราเล่นกับเพื่อนแล้วแบบ เพื่อนเราหลุดอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบแบกเขาได้จังหวะนี้เขาจะมาช็อกก่อนนะครับปกติเนี่ยนนจะตีคนแต่ว่าไม่ตีครับเราเคลียร์ creep ก่อนเพราะว่าทีมเขาเนี่ยอาศัยจะตีป้อมเป็นหลักนะครับเราก็ไม่เล่นตามเกมเขานะเราก็จะแบบเคลียร์ creep ก่อน คือถ้า creep หมดเนี่ยเขาก็จะตีป้อมไม่ได้เพราะว่าเขามี เขาเรียกว่าไงถึงเขาจะแบบ ฮะ ฮะคือคือนนท์แปลกใจนะครับว่าเขาเหลือเราทีมเราเนี่ยเหลือแค่สามคนเพราะว่าตอนเล่นเกมเนี่ยนนท์ไม่ได้สนใจนะครับว่าทีมเราเหลือกี่คนเพราะว่าในเกมมันมันโฟกัสหลายอย่างครับมันก็เลยไม่ได้ดูมันก็เลยตกใจหน่อยโอเคกลับเข้ามาโฟกัสในเกมต่อคือทีมเขาครับพยายามถมมาดัวแล้วก็ดูนะครับว่าใครแยกแล้วเขาก็จะรวมไปจัดการทีละคนเลยให้เด็ดขาดซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับว่าเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยเหลือแค่สามคนจึงเป็นเรื่องง่ายที่เขาจะจัดการทีละคนแล้วก็ขึ้นบ้านจากวันนี้นนก็เลยพยายามหลอกล่อครับเพราะว่าเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะยั่วยวนให้เขาแบบหิวได้นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเราพยายามจัดการทีละคนครับให้เขาหิวให้เขาหิวแล้วเล่นใจเย็นนี่แหละเก็บไปทีละคนส่วนนี้ก็คลิปก็หมดนะครับก็อืมนี่แหละถ้าพยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยเนี่ยอาจจะมีหวังนะครับถึงจะเป็นความหวังลมแรงๆ แต่มันก็ไม่นานครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ยได้แวนการ์ดแล้วก็ตัวตีป้อมอย่างแวนนะครับนนก็เลยพยายามต้องตัดตัวแวนนี่แหละตัวปัญหาไปให้ออกก่อนแต่เมื่อกี้เนี่ยนนไม่ตามนะครับเพราะว่ากลัวอาจจะมีเขาดักอยู่แต่ว่านนไม่ได้ดู map ครับตอนเล่นเนี่ยมัน นึกว่าคีล่าอยู่ป่าซ้ายนะครับ พูดพลาดจริงๆถ้านนคิดว่าคีล่าอยู่ป่าขวาเนี่ยนนก็คงตามแวนแล้วก็ฆ่าโดนแล้วแต่ว่านั่นแหละครับอืมเพื่อนเราก็แบกได้อยู่
This, this is, is not okay. This needs
ต้องขอบคุณยีน่าจริงนะครับที่ช่วยให้นนท์เล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเขาแบบเล่นดีตลอด ทำเกมฆ่าได้สวยคือขอบคุณยีน่ามากนะครับถึงว่าเขาจะดูเกมนี้ไหมแต่อืมเราพยายามดีที่สุดแล้ว อุ้ย ตุ๊บ โอ้ยคือถ้าถ้ายีน่าผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ คือนนท์จะบอกว่าขอบคุณที่ตั้งใจเล่นดี แล้วก็ไม่ท้อไปด้วยกัน ถึงแม้จะเจออะไรไม่รู้ อาจจะใช้คำพูดซ้ำๆนะครับ แต่ว่าก็ความรู้สึกเดิมนั่นแหละ มาเขาจะขึ้นบ้านต่อนะครับนนท์ก็พยายามตาม step เดิมครับโฟกัส creep ถ้า creep หมดเขาก็ขึ้นบ้านไม่ได้นะ ก็พยายามโฟกัสไป แต่นี่จังครับตัวเรามันแพ้ทางแล้วก็โดนตัวโป๊กหนักโถมหนักนนท์ก็พยายามแบบเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับแต่จะมีรถถังตัวหนึ่งนนท์กับเพื่อนก็พยายามเคลียร์ไป แล้วก็จังหวะนี้ดีนะครับที่แวนเขาไม่อยู่ในระยะนะครับนนท์ก็เลยแบบ โล่งใจจะได้แบบมีกำลังใจเล่นเราต่อๆไป ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราอืมอืมสะใจมาก ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยนะครับ แต่ว่าช็อตต่อไปเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องรัดกุมนะครับ เช่นเมื่อกี้นนท์ใช้จรวดนะครับไปที่พุ่มเพราะว่า skill โจ๊กเกอร์เนี่ยสามารถเช็คได้ เวลาฟาร์มก็ใช้แบบ skill ให้มันเหลือๆนะครับ แล้วก็ตัด wave ไปแต่ต้นลมไป เพราะว่าถ้า wave หมดเนี่ยเขาก็จะไม่มีโอกาสขึ้นมาได้ แต่ว่าอือหือยากจริงๆครับ ยากเลย เพราะว่าเขาได้ทาง dark นะครับจะเคลียร์ creep ก็ลำบากแล้วนนท์ก็เลยโฟกัสที่คนครับดู minimap เมื่อกี้นะครับนนท์เห็นคนโผล่นะครับนนท์ก็เลยดักตรงพุ่มนี้แล้วก็อือหือ เสียดายนะครับเป็นลิเลียน่าโอ้โหแต่ว่าโอ้โหนนท์วิแวนอยู่ใน position ที่แบบถ้าเมื่อกี้เป็นแวนนะก็คงแบบอาจจะได้ดีกว่าเพราะว่าอุ้ยอืมเพราะว่าถ้าได้ลิเลียน่าคุ้มไม่คุ้มถ้าแวนอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่านนท์คิดว่าถ้าได้แวนอาจจะดีกว่าลิเลียน่าเพราะว่าลิเลียน่าเขาอาจจะใช้ skill poke แต่ว่าตัวของแวนนะครับดูเขาอันตรายมากเวลาที่เขาแบบอยู่หน้าป้อมนะครับเขาซอยเร็วมาก ตอนนี้นะครับถึงแม้ทีมเขาจะตายไปหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทีมเราเนี่ยเหลือแค่สามฉันเขาตายไปหนึ่งก็ก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรนนท์ก็เลยแบบใส่สุดเลยแล้วกันเพราะว่าเอ้ยถ้าแวนตายเนี่ยมันก็ควรจะไม่มีตัวติดป้อม แต่ว่าเออ ดูครับทุกคน อืม โอ้โห โอ้ย สามตึ๊บ ตึ๊บ ก็ นั่นแหละครับทำดีที่สุดแล้ว ก็ฝากถึงตัวของยุยเอะแล้วก็เอ้ยตัวของอะไรนะก็ฝากถึงตัวของยุยเอะแล้วก็ตัวของ ยีน่านะครับถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตั้งใจเล่นดีนะครับ และนี่ก็คือเอ่อหน้า bio ที่นนได้ส่องให้ทุกคนดูนะครับว่าคนที่นนเจอมาเนี่ยมีใครบ้างนะครับมีสังเกตนะครับมีทั้งอดีตกอเลียสแล้วก็คนที่เล่นมาหลอดเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นวินโอ้วินสวยเลยอ่ะอืม ส่วนมากอ๋อแทบจะ <laughs> โอเค โอเคเลยน่าจะสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝ่ายตรงข้ามนั้นจะเป็นแบบนี้หมดเลย
แต่ตอนเจ้านอน
ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะแก้ไขคำตอบหรือว่าตอบคำถามให้ทุกคนที่สงสัยคาใจใน อี พี ที่แล้วเนี่ยว่านนท์ใส่ร้ายเขาจริงไหมได้มารับชมแล้วก็พิจารณาไปด้วยกันนะครับว่ามันเป็นยังไงใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับหรือว่าจะมีอะไรติติงก็คอมเมนต์มาได้นะครับนนท์อ่านทุกคนนะก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย